ิตได้ต่อขางวาแตานันรีบอมมมกิมสมองในเคลื่อนบ่สมองสิลุได้บ่มีไพหูบ่ม uh> uh ีไพถามได้เกือบเกือบหน่อยหนึ่งอันนี้ก็ดีหนึ่งเอาออกก้นได้ทนทีหนึ่งสองสามเออ ชั่วชงชัวชวงพี่น้องเลยนั่นแหละนี่ถึงไหนอ่ะเอไปบงหบิ่งหลบหลบบหลบหลบหลบส่บหลบนลบหลบลบหบหลบหลบลบหลบาลบหลบล้หลบบบบบบบน นะพบเจอกันรอบตรงคำเนาะอยู่ทางด้านเชินชาตในสวนพี่น้องเนาะกับบังอะไรกับบังอยู่ทางด้านเชินชาตในสวนเพื่อนพี่น้องเลยเนาะมือนี่พอดีว่าทั้งลูกทั้งเมียเพิ่นมาแล้วพี่น้องเนาะกพอดีทั้งโมเดลเอาคลิปลงไปเนาะมีพ่อยพี่น้องเ็บซีพี่น้องเลยมินมาเนาะยังไ้ทางเบาสวนเนาะเบาสวนกับเมียพี่น้องเลยแสดงความหักต่อกันเ่อร์ซันเนาะ สะเด็กก็มักต่อกันอยู่พี่น้องเนาะมันมีแต่อย่างเดียวและพี่น้องเอ้ยหอมพูดหอมป้านและเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเวียดถามไดเบิางทั้งลูกทั้งเมียเป็นก่อนบ่เคยเห็นยึกเท่อพี่น้องเนาะกันเห็นเคเห็นมื่อนี้แหละบาดนี้ยไปพี่น้องไปพี่น้องเลยช่วงคำคำพี่น้องเลยช่วงคำคำแรง ตาเว้นสีแดงๆทั้งนี้ก็หนึ่งเขา่าเนาะสบายดีเด้อเน,นะาะทั้งเอื้อยเอื้อยอย่างระบาดนี่เอ้อยน,น้อยเอ้ยน้อยเนาะเออหนึ่งเขา่าบ่หรือเห็ดยังไงอนี่บาดน,นี่หนึ่งเขา่าโอ้ดังไฟหนึ่งเขา่าสบายแล้วใส่ส่วนเนาะเมียมากกับมีผู้หนึ่งเข่าลดนี่เออใครอยู่พี่น้องเนาะลูกเมียมากกัมีผู้หนึ่งเข่า,าหนึ่งน้ำบาดที่นี่ เจ้าสิไปนั่งอยู่ชานั่งทั้งนี้ควันพี่น้องกูอยู่ทังนั้นผัดแดดเนาะเอาเฮ็ดเราได้เจ้าที่หนึ่งเข่ากจัดการโลดเนาะข้าวหมดเข่าหัวหน้ามีแนวชิวานน้ำอยู่ได้บาดที่นี่อืมรอพอดีตะเวนเหนื่ยตาพี่น้องเกยไปเนาะเฮ็ดละแม่หนึ่งเข่าก็ได้จัดการเลยเนาะ

Điều you mưa a good time? No, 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 trùng no, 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 เชียฟ้าไว้เมื่อเชียงไว้เออเออเอาเชียงยี่เชียงอยู่ข้างงูอะบาดนี่ยังไม่ทันได้ปลอมบนบนปลูกต้อยังสีหาสถานที่เหมาะสมบอนต้องในหลอกไว้เลยเนาะได้ได้บอนปลูกบ่ฮนบอนพุ่นฮะอยากได้ไก่กับลงอยู่อ้าวพอดีแล้วห่มเพื่อนเลยห่างๆหน่อยนึงบ่เดี๋ยวจะพุ่นนี่แล้วคันบุตรีว่ามันงำบนบุ้ง่ยนี่ยเนี่ยมันทำอย่างงามกุ๊กนี่ยู่เนี่ยกุ๊กนั่นเน้มันงามโพด

คิดหามงปูเหมือนยันเหลือมีพื้นมีไผ่เขาสายไผ่จะในวาระปีเยอะไรยกันแม่แน่ละรูปนั้นอืมปวมาครับมากันหนึ่งเขาหนึ่งน้ำสูลูกสูปัวกินบาดที่นี่เนาะเออ เดี๋ยวน้อเห็นหรอเนาะตัวกลับมาหากันอีกเครื่อเนาะเป็นยังไงเป็นยังไงโค้โมซื้อกลับมาหาลูกครับผัวรอบนี่ดีใจอยู่บ่ดีใจเยอะเออมาหาลูกครับอีกเจอเนึงเราก็ได้เนาะรอบก่อนผิดพลาดไปสำหรับเป็นยังไงเฉก๊อปเขียนได้ยุ่บ่ไปฉอนนะใส่ร้ายมาลลายบ้าเอ้ยนี่บ่ หลายนุได้ทั้งปูทั้งป้าเออปลาซิวเฮ็ดหนวกพอกเฮ็ดหนวกเหลืองไปหาปลาก็ได้เฮ็ดเนาะเออไปใเบ็ดเด้จ้ะไปใเบ็ดเด้ไปทั้งปูทั้งปาว้านปลาเด้ไปใเบ็ดได้ขีกระเดือนเอากันว่าเอ้าบ่มีขีกระเดือนจะไปใเบ็ดบ่ได้อือโอ้นว่าไปๆเนาะทางนี้กลับก่อนละพี่น้องเ้เนาะ

คนกลุ่มแล้วโอ้โห้ปลาเทียน้เดอเนาะระยะอะไรนี้อ่ะอืมปหอะมรมองมาหน่อยโคดอช้ำแบบนี้เนาะื้นพวกนเนาะระยีปอย่แล้วเนาะบ้านเรา่มกหนึ่นน้ำหน้ัหเนาะเออโต้มีนี่พ่อมบอไม่ยังบอยินพ่อน้ามาให้นี่ตะกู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 ไม่ตองไม่เลี้ยงน่อง ทำไมเดียงน้องเออมาแบนี้จงเห็นพ่มหน้ะเพียงตากันเนาะนี้น่นั้เยนั่งนาัสาดที่ก็ได้ตะกู้ตะกู้เปว่ายังเ่งินนังลงบอเอออ้วันเสาร์เาั hmm, oh, ่งกันบ oh. oh. oh, ่ตะกู oh, at ้ก uh ันบออ๋อนยาบพี่เนเจ้าหนยาบมาพี่อ๋ออาจ้าเด็เ้เอาบ้านอืมแ้เงไงู่ จะเสียก็ใจว่าเสียนที่อาสามากไงไม่เห็นแบบนี้ข้างเงือกนางพ่อมนาพ่อมตากันสิเพียงเนาะเป็นอะไรบ้านนี้นางพ่อมนาพ่อมตากันเลยเอาเตรียมละหรอจะทีเดียวเนื้อคู่แล้วบ้านนี้เนาะมามาหอดจอดเถิงเลยกะอ่กะทางพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนาะทางวัสดีลงคลิปไปกิ่นี่พี่น้องเลยแต่เพิ่นว่า อ่าอยากให้แสดงความพักกันแน่จากบาทหนึ่งให้เห็นแน่ว่าจันเนาะบาทให้ส่วนสิก้าอยู่บ่บบาทอ่าบ่าวบ่าวง่ายๆแบวเฮาเฮาย่อมือใส่บ่าเซียนที่ว่าพวกนายเคยดีเฮาเฮาย่อมือใส่เฮาประเยนนี่เฮามันเพี้นบม่อยากมีแน่นั่นเออเีนี่เฮาเฮาเออเออ่ได้เปิดเผยใซีน้องชายเบาแซนเฮ้าอืมีนี่ของเฮ้าเฮมือนกันเธอ เจ๋อ้ลาบก้าเนาะลบก้าหอมเมื่อรวาฮิดคองทั้งนี้เอ้าเป็นเป็นหิดคองเป็นหิดคองคือทั้งเอื้อเราไล่ยู่าษาหรือว่ายังไงหิดคองทั้งฝนกัเป็นแบบนั้นคือกันหอมได้หอมได้หอมได้ยูเนาะทางห้ากะหอมได้บ่หอมบ่ได้ไอ้บ่ตัวรอดแบบนี้เนาะลบก้าไอ้ชวนนี่ อืมว่าดีได้เนาะอ่าปรับเฮ็ดเข้าเฮ็ดประณี12กอง14อือเฮาจะย่อมือใส่บ่าวแสนเฮาเออมือใสุ่ดศอกเลยเพิ่นเออเอาๆเป็นหยังเนาะอ้ายหอมบ่ได้กทางเอ้ยน้อยหอมก็ได้เนาะเออบ่เป็นหยังเพิ่นว่าอยากนเนาะยังมยังฮักกันอยู่บ่ว่าซั่นอ้ายหอมบ่ได้กทางเอ้ยก แสดงความฮักก็ได้เนาะเบว่ากันไปซื้อในห้อมลดก็ได้บอกไปที่ปากหน่อยนะห้อมเฮาหฮาไม่ได้เด็กเป็นหิดของปีนี้เฮาเออบัดย้ำแรงนี่ถวหอมยู่าอย่างไย้ำแรงเหรอได้ยูเนาะเวลาเนาะเป็นเวลาเป็นเวลาเนาะว่าจะสิคือว่าเฮ็ดใส่ ่บเป็นยังไงบบเป็นยังไงโบเป็นยังไง่นเป็นยังไรโบเป็นยังได้บเป็ังไงโบเป็นกังหงอมเั็นกังไงกบเป็นย่งไงโเป็นยังมงโบเป็นยังไงาบตป็นักน เพิ่นนี่ห้วยหักเพงแดงปั่นนี่แสดงเห็นแล้วเด้เพิ่นเนาะหอมจวดเลยล่ะมึงใหญ่เฮากเคยเบิ่งอยู่โทรทัศน์เอาๆเนาะบ่่ซักซาเสียเวลาเนาะเอาจักฟอดนึงเอ้ยเนาะอ่าเอ้ยน้อยกอยู่บ่เอ้น้อยเอ้า เขาเน้นพ่อให้ทางพี่น้เรเอฟซีเพิ่นให้พเราเอฟซีเพิ่นเบิ่งแล้วก็ให้เพิ่นซอยเรือได้ผัดทุ่งก็ไม่ไม่ซินก็ไม่ไม่นี่สบาวนีเอ้าเอาเอาสินับได้ว่าสิริสินับเอาสินับตาให้ก็ได้เอ้า่าสิริสินับช่องตาก็ได้นะเอ้าสี่ตาเนาะเอานึงสองยับเข่าใกล้กันในกุ้งซ้ำให้หอมแล้วพอดีเอาไมไม่ไม่เนาะหนึ่ง เอา้่นเอาไม่เอาไม่แล้วามกเอาไม่เอาห่อเออชว้าั่วชาพี่น้องเนั่นนี่ผมว่าว่าเอาดอกเนาะว่าอชิมลงไปเลยทั้งพอพี่น้องเอซีเพินเนาะอ่าเฟินว่าเนาะันมาทั้งเบาซวนเนาะกับดูกับเมียยังหักเพงบ่งปันกันดีีวชั ให้เพื่อนแสดงความังห้พี่ให้น้องบึงใน่เด้อว่าสันเนาะ,นะแต่ว่าทั้งในส่วนนี้ถ้าถามว่ามักโบหักโบมักน้อยเนาะแต่ว่าไฉหอมแก้มนู่นนี่นั่นนี่คือยันพิดหิดปิดคลองหรือว่ายันทั้งบ้านเพื่อนว่านู่นนี่นั่นเนาะโหยงเขียนทุดสอกก็เนี่ยเราก็ได้ยันว่าพระเจ้าขวดสี<ม>่าเฮ็ดใส่ลุงตาเจ้าขวดลูกตาของเระเกนี่บ้านกลางเฮานี่อยู่อยู่ในเมืองกลางเฮาก็คือเบิ<ห>่งสทรทัตน์หอมแก้มเปนอาจังมันจัง สแสดงความยินดีฮักแพ่งกันอืมเอาแจ้งเลยแต่ทางน้อยๆหน่อยบ่ว่าเนาะหน่อยผัวแพ่งเมียเนาะเมียแพ่งผัวเฮ้ยเออแต่ว่าทั้งไอ้น้อยอายุจักปีแล้วเจ้าก่อนลงลงละประมาณ3 30ปลายขึ้นแม่นบ่เอ้ยได้เนาะเออก่นล่ะสปลายขึ้นทั้งผัวก็เป็นน้องทั้งผัวยังเป็นน้องอยู่เออ เป็นน้องเจ้าผู้เป็นเอื้อยคือป้าน้องนี่นเออผู้เอื้อยคือป้าน้องล่ะบาดนี้อ้าวเจอไอ้สวนเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยกันเด้อพี่น้องอยู่ในโทรศัพท์ก็บ่ยกบ่หัวกันพี่น้องเนาะก็คือว่าอยากให้มีความสุขเนาะอ่าอยากให้มีความสุขอ่าในอ่าในครอบครัวเนาะที่ว่าสาเหตุที่เฮามาถามไทยเนาะแมนเป็นจังได๋เนาะ ปูงคนเพิ่นก็คือว่าอ่อนแเนาะคือฮิดคองประเพณีแต่ละบ้านแต่ละเมืองก็บ่ฮู้กันบ่คือกันจริงเฮาอยากเฮ็ดให้อยู่อืมคือพวกเราเปนอันนั้นเมือ่าเว้าเวียนนี่หอมคมือเวียนนะอ่า่มือคือมาล่เพิ่นเว้าเนาะเอ้ยหอมหอมแรงอ่ะเนาะส่วนเบิ่งอยู่บ่าวอัน2แรง2บ่อสคนอืมหอมแก้มพี่น้องเอ้ยว่าก็คือว่านหอมแก้มอลิได้นททัใน เมืองใหญ่เมืองหลวงเมืองหลวงเวียงจันทร์เฮาก็ยุไซก็คือการพึ้นหอมแต่ว่านี่นี่คือถ้าง่ายส่วนในย่านเนาะกันไว้เอาฉันซะแต่ว่าหอมจีจวดลีก็ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกแต่ว่ามาชีปิดกล้องแค่นี้ซะเออลองเลยว่าวันนี้กลับมาหากันรอบนี้เป็นยังไงชาวควมู้ซึกแต่ละคนเออเรื่อย คือเก่าคือเก่าเนาะคือเก่าบอมแมนเป็นสันจะสีคือเก่าคือเก่าคือว่าคือเอากันตมิดรน่ะบอมแมนเราคือเก่าสิเป็นนันเป็นหนีบบอแมนอันนี้ก็ซ้มครับผัวใหม่เมียใหม่แล้วเนาะแมื่อวันมาเติร์นได้พี่น้องเอ้ยไม่ได้คิดว่าสีได้กลับมาลอยพันสองพันเปอร์เซ็นต์แล้วแม่ประคิมเก่าเฮานี่คิดว่าชีวิตกบมาหากันเออแต่ว่าเออวัาแลรกกระทำมึงทั้งเอื่อยก่อน สองพันเปอร์เซ็นต์แล้วคิดว่าสิบไริกับเป็นยังไงจั่งกลับไปอยาขอถามมึงก่อนภายในมือนั่นบุหูต่อไม่ได้ยูบอ่ฮะกลับย้อนบุหูสาเหตุมันไปนะกักลับยกไข่บอกเล่าแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นบวกคอยเป็นแบบนั้นบวกคอยเป็นแบบนั้น แต่มันไปเป็นแบบนั้นแบบนั้นแหรอกเราเราใส่เพื่นพังนั่นแหละนั่นแหละเป็นไปเราไปตามมันเป็ดนั่นแหละตามันผาผาตัวมันเป็ดนั่นหมายถึงเราใส่ตัวอื่นตัวมันเป็ดนะคือว่าเออคอยเมื่อย้อนสาเหตุนี่ไป่ว่าสาเหตุนี่กับโบเมนเนาะอืม๋ออ๋อคือว่าต้นปลายสักหน่อยเนาะท่านเล่ามาได้แล้วก็ตอบบ่ได้กับโบเป็นยังคือว่าและแต่ว่าเป็นไปได้กับโยเนาะอยากให้ตอบและอยากให้พี่ให้น้องเพื่อนในหู้น้ำกัน ผู้บางคนพ่นกับว่าเนาะเออเป็นอย่างไรเรื่องเล่าาว่าเรามากก็ถามเล่าเบิง้งเนอะเป็นอย่างไรคือว่าเมื่อปลาลูกปลาผัวสันภายในมือนัน้นแต่ว่าเออเราไ่ได้กับบเป็นยังแต่ว่าปัจจุบันนี้เขากลับมาหากันแล้วเนาะ <c ười> แต่ว่าเริ่มต้นใหนม่เนอะเริ่มต้นใหม่แม่เริ่มต้นใหม่ปลุกสร้างให้มันดีกว่าเก่าเนะาะแม่บักกิมเงินกรรมก้วเน่าเนอะคือว่าเอาเล่าและตังคจิตใจให้ใหม่ ยังได้มาอยู่น้ำค่อยว่าง่ายๆเจ้าก็บเบาเล้าคอยกับเบาเล้าตั้งคิดใจให้ใหม่ยังได้มาอยู่น้ำกันนอเบาสลีเนาะเน่สั่นเจ้าก็อยย่เคยโยได้สองพัเนได้มาหากันแน่นอนตังคิดใจตั้งคิดตั้งใจบอคิดว่าสิได้มีกับขึ้นมาแล้วเนาะมีก็บ่ได้คิดว่าสิกลับมาหาเขาเคยคิดอยู่บ่เออคิดว่าสิบบมาหา่วนเนี่ย ยาเยื ja e op, <ม>่ละยังหิดของเขาใหญ่ขนาดนั้นครับปวดและแต่มาบ่ได้เนาะขาเรื่องหิดเรื่องของประชันเนาะแต่ปวดตีเนาะคือว่าแต่ว่าตอนตอนเท่าเมื่อในเท่ากอบุได้คำนึงถึงในชุดนั่นเนาะเออบัดที่นี่นะครับไปแล้วมันว่าหลายอย่างนะบัดนี้เนาะนี่นั่นแน่มันทำมีแล้วบัดนี้ บ่าวเล่าและไม่ไกจิ้มเอ้ตังรักเจ้าก็ได้คอยก็ได้ให้เจ้าค่ะหูจักและเพิ่นและตังรักคอยก็ได้คุยังบ่กท่านในหูฮากก็็ฮสวดหูเมื่อกี้นี่เพิ่นตังรักเจ้ากับเพิ่นและตังรักเพิ่นมาได้บอกว่าคอยได้ตังรักให้เจ้าโดยไม่ไปจิ้มพอหมดอันนั้นให้เฮาตังรักเฮาก็ได้นี่แต่ว่าเออตัแต่มันโมเมนแหละก็ทิ่มไปเนาะแต่มันเอ้ตัวนี้มันถือเพิ่นเก้อนเพิเนาะ เพื่อนเอามาด่กับเพื่อนตั้งรักให้เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่เริ่มแบบชีวิตใหม่เนาะมีเพิ่นสิเฮ็ดไทอบอนอยูอบย่บ้านเศร้าอันนี้กับเพิ่นได้เหตุหายเลย <hi> เจ็บซี่สุขุสุขุนเพิ่นได้ตอกตะปูดอกหนึ่งกระเพิ่นได้ตอกหนึ่งจอยสิว่าเออมาฉันคอยเบียกับได้ยันลูกยันผัวคอยบปได้เฮือนมาฉันเนาะแต่กระบาสรีตอกมือเองก็มีหนี่งตอกมือจะขอหนังกระมีได้กระมีเพิ่นนี่กระบาสลีเพิ่นเด้อยเด้อเนาะเอาเล่าว่าอะไรกระเบอเป็นยังเนาะมีแต่ว่าอ่า สู่ชนไปน้ากันไม่เนาะเริ่มต้นไม่ว่าชั่นพี่น้องเลยเนาะเริ่มต้นไม่มีแต่ว่าช่วยกันสร้างช่วยกันเฮ็ดช่วยกันหาบัดทีนี้เนาะไปใช้มาได้มีก็เก่าเนาะไปใส้แก่ได้บัดนี้ไปเห็ดหาลักหัวว่าไงแบบบรนหนาวบรนหนาวหาลักหัวทมขีดดินก็ได้ลูกเมียอยู่น้ำเลยมีปูเบิงหหาาอยู่ไปหารับจ้างก็ได้บัดทีนี้เนาะบัดนี้บัดนี้อันไหนสิเฮ็ดของเองก่อนยังไม่ทันได้ไปใช้ดอก ใจใสโตที่เพิ่นอยากซอยเข้ามันะแม่จะมาตั้งอกตั้งใจเนาะ่จะทางเอื้อยแล้วนี่ก็ตอนนั้นก็บเจ้าิติดลายอยู่แค่เล่เนาะเห็นผู้นั้นผู้นี้ต้องคิดโอ้ลูกคัวทำไหมสมองจนสิรุได้นผู้เป็นเมียนี่เออคิดคือกันเมื่อไรกับบริหูแม่ก็บบริหูไนะทำได้อีลีบกับแม่กิมสมองนี่เคลื่อนบ่สมองสิรุได้ม่มีผิว บมม่มีใครถามเด้เกือบเกือบน่อยหนึ่งอันนี้ก็ดีดมาอธิบายผด้ลายสม่ามง้งป้าพอมก,กี่มือจะเป็นอะไระจนอยากลุกท่านลุกกลุแล้วเข่ามันมาลุกอก บ่ร <that> like ู <the> right ้บ่แตกก็ขันมุ้ยปู่แดงเอาค้อนทุบเนาะปีนมองมันปีนชินอดลูกชิหนอดตาวเล้อชิหนอดอดี๋ยวบ่เนี่เออลูกชิหนอดตาวิหนอดแต่ว่ามันหาบ่ได้เนาะอ่ะก็อนนี้อันนี้หนึ่งเราเราออกมาเองค่อยเจาะจีบระวังผัวกับลูกนี่ชิหนอดผูวได้หลายกว่ากันสามการสามการเนาะบ่มีไผว่าน้อยได้กว่ากันเนาะอ่าชิหนอด ำกันอฉันกินข้าลูกลายกัวใ่หวยไอชวนกินข้าวบเบเลมแดงรเป็นยังไงบาดนี้มาเห็นกระตูปผัวพูกใหม่ผู้ชึกยังได้มามือเล็กใส่เอซีคือบบาเล่าบ่แม่นบบาเล่าบบาสลี่บาเปีนีกินข้าวต้งบ่เส่เมม่ปิลก็คือกันข้าก็คือกันเออชักจังไลอันนั้นห้าอยากอาจา์มาสูรเออกินข้าบ่แเบกินข้าก็มาอยากแส่ เป็นบ้าเล่ากินสองสเมวๆกินก๋วยเต่ายวอสเป็นอย่างเนาะมันว่าคิดหลายเรื่องลูกเรื่องเมียกับลูกเมียกัมาแลยให้กินเกเสบแล้วเนาะโดนเป็นน้ำชีวิตจิตใจเขาไปจักบ่แม่งมันเป็นน้ำ ก็วอาไงเป็นนะมามีของกินของอยู e ่นี่โอ้เบิดเท่านั้นแล้วฉันเนาะตื่นมาคำมาจำติดเกลือกอยู่เออคือว่าอะไรว่าไปว่าไปในโมเสกคือกันแหละชั้นนี้พือกันเนี่ยพี่น้องเพราะได้มีเงินราคาสิสังเกตเทาเองอืมอืมอืมขั้นนี้ตัวดีๆก็สิกินแซ่บเนาะอืงแมนและอันนี้ก็เอาบันี้แม่ไปกินมาแล้วหาอยู่หากินมันกะ มันก็มาเลยแต่หาอยู่หากินก็ได้อย่ลีลูกครัวพี่น้องเอฟซีเมนไปแต่กินไม่แห้งใจเนาะเพราะว่าตอนนั้นเนาะเพราะว่าตอนนั้นก็ทั้งอ่ายแล้วไปใส่กับพได้เนาะสี่ไปก็ค่าลูกค่าเต้าบาดนี้หได้ดอกเป็นทั้งเม่ทั้งลูกให้เอเป็นทั้งพ่อแมะเมย์ทั้งพ่อทั้งเม่ให้ลูกกามาแลวก็มีคนดูแลซอยแล้วกัาไปเฮ็ดหันกันนี่ก็บสบายบ่ดนี้เนาะแม่มีเมียเบิงลูกเต้าบัดนี้เนาะ สบายแบบนี้สบายกินสบายใจถือว่าดีขึ้นหลายเท nah, ่าหน่อยส่วนเนาะเมียกลับมาเนาะดีด well, ีหลายเออาใจเ่าบัดดีเป็นยังอยู่ว่าดีขึ้นหลายเท่าดีหลายเอาลักลักเลยลูกเมียกลับมาถ้าเกิดว่าผัวอยากไปหาอยู่หากินใครเมียเอาดอ่าถ้าเกิดว่าเมียเอาลูกผัวตักน้ำก็ได้อ่าผัวเอาลูกเมียหนึ่งเข่าก็ได้มีพวยเทนเนี้บาดเนี้ใกล้ไขกั คันวัได้เอาพัวสุกเกาก็ว่าเอาพัวเลยที่เรียงรูปพูดเรียงพูดเลยคันว่าบ่บ่ได้มาหาไอชวนนี่แมนหมอบไผ่โอ้ยไอชวนเขาเสียบแล้วบบดนี้บ่ว่าแล้วจิ้นเข้ากระเสียบแล้วคันมีความคิดลูกตากระิ้นตายเลยอคือในความคิดนี่ถ้าเกิดว่าโบได้กลับมาหาไอ้ส่วนนี่แม่นหมอบไผ่เลย ยังยังชีสีเอาลูกอยู่บโพอเด้อเนาะพอล้วันนี้เนาะลายพ่เล้เนาะเรืองาเด้อโดยโดยกินนอนตันยากะมยากวางคนไดภูลานีจะได้คือจุสวันฮึแล้วออกลูกจุสวรรบุฟาออกลูกยู่สวรรค์ภูลาเออเป็นอะไรมันเกิดเกิดยา่าบ่ลูกเต้าแก้วีเลย ขออนุนญาตคอยคอยคอยไปเก,ก,ก,กิดลูกมาฉันคอยไปเกิดลูกเด้อผู้ใหญ่เอ้ยอันนี้สี่เกิดลูกผู้ที่หาลำบากมาฉันอืมไอ้สวนรเราเท่นก็นได้เนาะว่าเฮากระเราชำนันและเราแท่นไรกับอะไรนี่คือว่าเกิดลูกคือว่ามัน มันตำโูดแลวก็ซนงากไอ้คนเ่งวกับเฮาเจ้าคอยก็เว่าได้อคือไปเกิดลูกครูที่หานี่มันในลูกงี้แต่บัดที่นี่เลยไปเกิดอยู่สวรรค์เมืนบอวันหาสได้เกิดหน้ะเกิดวันผมวันหัสเ็นหอดสวัสดเนนบันก็ม่นเบาเล่าเปนเบานีหลกวันหัสกับวันคานปินวันแข็ง เกิดวั่นผัดก็สีแมนขคอบาลล่าว่าอี้ได้ลูกอะ่รบอนวั่นผาดะาหัดก็วันขั้นนี่เป็นวันแข็งเพิ่นว่าตามที่เพื่นว่าแต่ว่าควมเป็นจริงแล้วกับฮู้หอกว่าเออมันวันแข็งหรือวันอ่อนบาจันแต่กีแต่กนเนียนหูไหวถ้าเกิดว่าพู้ได้ง่ายวันหยังก็ง่ายแต่ว่านี่เขาก็ว้าบ่ได้เนาะอบางเื่อบางทีมันก็เป็นคือเพิ่นวอกก็เป็นไปได้ได้พี่น้องเนาะ เออแต่ว่าบอสลีเด้จ้เกิดวันหยังหือค่เกิดวันศุกร์วันศุกร์สนุกสนยืนจยนําเินเนาะบ่ขายเด้เออวันศุกร์นี่ได้เออตปูเนาะจไดเพิ่นลองเบิ่งเิ่สนุกบ่ได้สะดุ้งนเด้อ่งกินนอนกินเลยจิบบ่ขายเด้เพิ่นว่าเกิดวันศุกร์คืออันนี้คือคนเกิดวันศุกร์เนาะเออันกะจว่า อันนีเคยเบ่งตำล่าน้ำเออมือนไอชวนเนี้ยจะห้องจักวันเสารเรียบร้อยเนาะเบ่งไม่ไวหมกเขาอชวดชวดชวดเนาะชวดชวดชวดงจักวันก่อนเนาะเดี๋ยวถามข่อยพ่กีันกี่เนี่ยวันวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ปี2อ0พอนม วันยังวันที่ยังเดือนยังพวกขอยังบาทที่นี่เอาขอสอนก็บอกกันดีเนาะซื้อจะเจอวันที่นี่โบนี่ใจเด้ออ่าโบวันที่นี่กับประมาณนี้่แหละอืมเจอกระไรเบิ้งแหละเนาะตัววันนี้มันมุ้งยี่ไผ่แน่นอนตัววันนุ้มันเป็นชุมือนีบเนาะเนชุมือหนีบเนาะคนเขียนโจยเฮา ชุมนันเพิ่นว่าเฮาบ่จักถ่าครัมื้อนี้่เฮาไดบ่างายนุวักบ่มอุวัเกิดบ่จัก่าคมื้อนี้ถามแม่ก็บ่ฮู้ถามพ่อก็บ่ฮู้ไปนํากันเบิดูคนนี่ทงทีมงานนี่มีบ่เวียดอายุนอยกหมู่แม่นบ่แม่นโอดีโออีดีข่อยนน่ตัลูกเอียข่อยอายุน้อยก็บ่แม่นบ่เจ้าเท่าใด๋ก็ผู้ยิ้จบ่อยู่มารอักาเป็นต้นบ่ โอ้รักสีลักหาคุณแล้วอ้ยลุงสาีมาเทาเนาะพอตู้พอตู้เอ้ยเอากันพี่น้องเอาอยูมาเียวกันโอเอาสดีอ้เนาะสายดีสบายดีบนสวนสวนสแสดงว่าสบายดีเนาะจังวตาคืบ่นสวคบ่นสวรมัตาเด้พี่น้องเนาะบ่บ่เวียดกจักอยู่เนาะอ่าเคยเาถึงอยู่พี่น้องเอ้ย ประตูโบเหยียนก็นได้เจดวาสตีเนื้อเสือดาวใต้อืมฮะ,ฮ,ะฮะพี่น้องเนาะขอตัวรำลาสะกอนพี่น้องผิดพลาดประการนใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ลาก่อนพี่นอ้องสบายดี